สนับสนุนโดย สกอตร้อย ซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลาม ไทรอัมรังสิต
ไปครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห แต่งตัวสวยเลย
เดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกับป้าครับแป๊บหนึ่ง
ได้
ครับผม
ครับจะดูใช่ไหม
อ่าป้าเสียงผมขออนุญาตนะครับนี่ตราตั้งนี่นะครับนี่พระราชทานจากรห้าใช่ไหมครับป้าเสียง
ใช่จ้ะ
อ๋อ ป้าเสียงเล่าประวัติคร่าวๆของของที่มาได้ไหมครับตัวนี้
เอ่อรัชกาลที่ห้ามา
มาที่นี่เลย
มาที่นี่
สามสามครั้ง
สามครั้ง
ครับ
แล้วครั้งแรกมามาคุยกัน มาคุยกันกับปู่ทวดเนี่ยก็ ปู่ทวดเป็นคนฉลาดคุยเก่งแล้วแล้วอีกครั้งที่สองมาตั้งเป็นหลวง แล้วก็เอาเสื้อ มีเสื้อพระราชทาน
อ่าครับ
แล้วก็มีผ้าม่วง
แต่ไม่อยู่แล้ว
คนขโมยหมด
จริงๆ
ถ่ายไว้
พระราชทานรู้สึกจะมีตราตั้งแล้วก็จะมีตัวนี้ตราประจำตัวแล้วก็จะมีเหมือนไม้เท้าใช่ไหมฮะ
มีมีอยู่วัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปส่งดู
อันนี้
พระราชทานจากรห้าโดยตรงนะครับ
โดยตรง
แล้วก็ครั้งที่สองไงที่บอกรัชกาลที่ห้า
ครับ
เสด็จมาแล้วก็ มาตั้ง ตั้งให้ให้ตั้งแต่งตั้ง
แต่งตั้งให้ ปู่ทวด เป็นเป็นหลวงสลักเพชร
เหมือนเป็นพระสหายของรัชกาลที่ห้าเลย
สหายต้น
เป็นพระสหายต้น
ยึดที่ไว้เยอะ
ๆที่ขึ้นเรือตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนู้นแล้วก็กอดคอกันไป
กอดคอกันเดินเลยนะครับกอดคอกันเลย
เขาบอกว่าอร่อยมากอร่อยที่สุด อร่อยที่สุดเด็ดที่สุดห่อหมกอร่อยที่สุดต้องป้าเสียงเกาะช้างใต้
ก็ไม่อร่อยอะก็คนก็ของมันสดๆน่ะเนาะ
นี่
เรา
วัตถุดิบดีวัตถุดิบดี
เราไม่ได้
ของสดทำอะไรก็อร่อย
ของกรุงเทพอะมัน คือว่ามันแช่มันจืด
แช่แข็ง
คุณป้าครับเอ่อแล้วชนชาติอื่นในเกาะช้างนี่มีไหมฮะ อย่างเช่นเวียดนามหรือว่า
มีคนจีนแล้วก็ไม่มีแล้ว
มีแต่คนจีน
มีคนจีนทีหลังเอ
แล้วคนยวนอ่ะเข้ามาด้วยนะป้า
คนยวนมาตั้งที่แรกเลย
อ๋อ
มาอยู่
ยวนนี่มาพร้อมๆกันแรกๆเลย
แรกเลยมาแล้วก็ให้อยู่ปากอ่าว
ครับ
ไม่ได้เข้ามาอยู่ในนี่
แล้วเขมรก็มาทีหลัง
ทีแรกก็มาไม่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 หลายคนไม่กี่คนนะ
ครับ
มาแล้วก็มา
จากที่ป้าเสียงเล่าให้ฟังทำให้เราได้รู้ว่าเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมาที่เกาะช้างนี้หลายต่อหลายครั้งครับและยังทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่มีความสำคัญเกิดประโยชน์มากมายกับผู้คนที่นี่ได้ฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้พวกเราก็อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันครับ เสร็จสิ้นการถ่ายทำวันแรกผมจะมีเวลาได้วิ่งชมเก็บบรรยากาศสูดไอทะเลก่อนเข้าที่พักด้วยครับเนี่ย แล้วแบบนี้จะไม่ให้ผมรักที่นี่ได้ยังไงล่ะ ช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายโว้โว้ เลี้ยวซ้าย เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจุดหมายปลายทางบ้านสลักเพชรเรามีของดีของเด็ดบ้านสลักเพชรเกาะช้างใต้เชิญครับทางนี้มีรถแท็กซี่จอดรอท่านไว้ไม่ว่าจะไกลหรือไกลยินดีให้บริการเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจุดหมายปลายทางบ้านสลักเพชรเรามีของดีของเด็ดบ้านสลักเพชรนั้นมีอ่าวใหญ่ มีป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์กว้างไกลทรัพยากรหลากหลาย มากมายกุ้งหอยปูปลา ช่วงสายของวันใหม่เราออกเดินทางจากเกาะช้างใต้มุ่งหน้าไปที่วัดคลองพร้าวครับเพราะที่นั่นยอดมนุษย์กลุ่มใหญ่กำลังรอพวกเราไปร่วมทีมทำกิจกรรมดีๆกับพวกเขากันอยู่ Trash Hero มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอโทษทีครับช้านิดนึงครับรถติดนิดหน่อย
อ่ะ
นี่ก็เป็นเพื่อนๆครับที่มาด้วยกันนะครับ โอ้สาวๆวันนี้เส้นทางที่เราจะไปเก็บขยะมีที่ไหนบ้างครับ
โอเคนะคะ วันนี้พี่เปิ้ลน่ะวางไว้ประมาณ สาม จุดนะคะเนื่องจากวันนี้ทีมงาน Trash Hero แล้วก็หน่วยงานต่างๆ มาเข้าร่วมกับเราเยอะนะคะ วันนี้พี่เปิ้ลวางไว้ สาม จุด จุดแรกนะคะนำโดยเทศบาลน้องเหมียวไปไหนคะน้องเหมียว
น้องเหมียวน้องเหมียว
น้องเหมียวเทศบาล
สวัสดีครับ
อันนี้นะคะจะนำทีมนะคะไปทางหาดทรายขาวนะคะสองข้างถนนนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งกลุ่มนะคะปะปาจิ๊บ
ครับผม
where are you
ปะปาจิ๊บปะปาจิ๊บเย้ปะปาจิ๊บปะปาจิ๊บ
นะคะจะไปทางเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาอีกหนึ่งจุดนะคะเพราะว่าเกาะช้างเราเป็นเส้นทางใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะไปกับพี่เปิ้ลนะคะเราจะไปจุดพิเศษคือบางเบ้านะคะ
บางเบ้าคือพวกเราคือผมด้วยเย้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 
อ่านะคะแล้วก็อุทยานด้วยนะคะ อุทยานนะคะ
สวัสดีครับผม
ร่วมกับเราด้วยนะคะ
ครับ
ก็นำน้องๆมาประมาณ เจ็ดแปด คนครับผม
โอเคครับเยี่ยมเลยครับวันนี้
เห็นไหมคะว่าทีมงานเกาะช้างของพวกเราเข้มแข็งเราทำงานร่วมกันนะคะ Here we go!
เย้